ยายครับ ผมรู้ว่าผมเลว ผมรู้ว่าผมไม่เคยทำอะไรให้ยายต้องภูมิใจในตัวผมเลย แต่ทำไมครับยาย ยายไม่รักผมเลยเหรอ ผมทำอะไรก็ผิดไปหมดในสายตายายเลยใช่ไหมครับ ยายไม่เคยฟังผมพูด ยายไม่เคยเชื่อใจผมเลยใช่ไหม ผมไม่เคยต้องการอะไรจากยายเลยนะ ผมแค่อยากให้ยายรักผมบ้าง เชื่อฟังผมบ้าง ฟังที่ผมพูด ฟังที่ผมอยากอธิบายบ้าง ผมขอโทษสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างครับ ผมรักยายนะ